พูดถึงว่าไอ้ช่วงเนี้ยเข้าฤดูหมอกควันไฟป่าเนี่ยนะครับว่า
ครับ
ปัญหาไฟป่าเนี่ยทำไมว่า
มาส่งผล
โดยเฉพาะทางเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยครับที่มีเผาเยอะๆเนี่ย
ครับ ครับ
จะช่วยลดการผลิตได้ไหมครับเพราะว่าไฟอาจจะไปช่วย แต่ว่าพวกโรงงานพวกอะไรนะพวกขำๆเนี่ยครับโรงงานเล็กๆอะไรเนี่ยอาจจะไฟป่าเนี่ยครับ
อืมอืม อืม ผมว่าไม่น่าจะส่งผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการกำลังเพราะพื้นที่การตั้งแหล่งผลิตอ่ะมันก็เป็นพื้นที่ที่เขาควบคุม control อยู่แล้ว ไฟไม่น่าจะส่งอะไร
อืม ไม่ถึงไม่ถึง
เขาคงหาจุดที่ปลอดภัยที่สุดครับ เพราะว่า อย่าลืมว่าพวกสารเคมีต่างๆเนี่ย
ค่ะ ไวไฟ
มันไวไฟมาก
เออ
ถ้ามันได้แป๊บเดียวมันระเบิดเลยพวกแอลกอฮอล์พวกสารต่างๆนะครับ
อืม
เป็นสารเคมีที่ไวไฟอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าการป้องกันเขาพอสมควร
และ อย่างที่เป็นประเด็นบอกว่าเห็นว่ามีแหล่งโรงผลิตอยู่ฝั่งตรงข้ามทางที่อำเภอป่าที่ลุกล้ำมาเนี่ย
อ๋อแถวนี้เหรอครับ
ครับ
ถ้าทางการข่าวนะมันไม่ได้อยู่ใกล้เหมือนที่เป็นข่าวเรือมันอาจจะเข้าไปลึกไปอีกคือถ้าไล่เส้นที่อยู่ตรงข้ามที่ไทยมีปัญหากับ
อืม
กลุ่มชาติพันธุ์ที่ตามแนวพรมแดนนะครับ ถ้าแหล่งผลิตที่เราตามข่าวเราคาดการณ์อ่ะมันเข้าไปอยู่ มีแหล่งผลิตก็จะอยู่แถวเมืองน้ำจาง ซึ่งอยู่ใกล้ๆตองจีละห่างจากชายแดนเข้าไปเป็น100
อืม
โลนึงมั้งครับ
ก็คือผู้นี้จะหาพื้นที่ที่ปลอดที่ไม่เกิดจากไฟไหม้ให้มากที่สุด
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็คงไม่ได้อยู่ตามตะเข็บแนวชายแดนอย่างที่หลายๆคนคิด
ครับ คือมันมีสภาพเป็นอย่างนี้แหล่งผลิตคือถ้าเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่เหมือนโรงงานที่ใหญ่ที่มีการผลิตเยอะๆเนี่ย ชายแดนเราเนี่ยเชื่อว่าไม่ค่อยมี ไม่มีแต่ว่าจะมีตอนนี้ก็จะมีเหมือน ไปเอาสาร เอาพวกหัวเชื้อยาบ้าหรืออะไรพวกเนี้ยแล้วก็มาตั้งแค่ที่ตอกเม็ดอะ มาผสมแล้วก็ตอกเม็ดคือขบวนการยาเสพติดเนี่ยขบวนการแรกคือการทำไอซ์หรือทำหัวเชื้อยาบ้าเนี่ย
ค่ะ
เป็นขบวนการเดียวกันพวกนี้จะถูกทำในแหล่งผลิตที่อยู่ตอนในเข้าไปแล้วก็โรงงานใหญ่
ก็คืออยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
ใช่ครับส่วนใกล้บ้านเราก็จะเป็นเหมือน มีแท่น
แน่นอัด
แท่นอัดหน่อยเขาก็จะให้พวกนั้นนะผสมเอาหัวเชื้อมาหรือผสมมาส่งเลยก็ได้
ผสมแล้วก็ส่ง
ก็ลักษณะ
พวกนี้ก็ปั๊ม
ปั๊มเนี่ยพี่ปั๊ม
ปั๊มอย่างเดียวเอามาใส่ถุง
เหมือนช่างซื้ออะไหล่มาแล้วก็มาซ่อมตรงนี้
อ่าใช่มาปั๊มนับเม็ดออกมาแค่นั้นเองครับถ้าชายแดนเราจะเป็นสภาพเนี้ยแล้วพวกเนี้ยมันก็ไม่มีผลเพราะว่าถ้าไฟมามันก็แบกเครื่องถือถังกะละมังวิ่งหนีแค่นั้นเอง
อืม
เพราะสภาพมันเป็นแค่กระโจมแบบนี้ครับส่วนใหญ่
แล้วแหล่งน้ำล่ะครับมีความสำคัญไหมครับ
แหล่งน้ำนี่สำคัญครับเพราะอย่างน้อยโรงงานพวกนี้มันต้องมีคนอยู่มีกินข้าวอาบน้ำเป็นปกติครับ
ก็คือแหล่งผลิตต่างๆต้องมีแหล่งน้ำที่สำคัญ
มีประจำครับ ใช่คือถ้าแหล่งผลิตใหญ่เนี่ยส่วนผสมก็ต้องใช้น้ำทั้งต้มทั้งกันเนี่ยอันเนี้ยผมว่าชัวร์มันต้องใช้น้ำแน่นอนนะครับ
อ่า อ๋อ
แต่ยืนยันว่าแนวชายแดนนี่ของเรานี่ไม่มีโรงผลิตใหญ่ๆที่
ใหญ่ๆไม่ตามข่าวไม่มีนะครับจะมีลักษณะแหล่งผลิตเนี่ยเรื่องของอัดเม็ด โดยเฉพาะหลังๆก็ปรับวิธีก็คือนำไอซ์มาผสมเลย ผสม พวก แป้งพวกอะไรเข้าไปแล้วก็อัดเม็ดออกมาแล้วก็ขายเลย
อืมแล้วก็ผสมสีก็ขายไปเป็นยาบ้า
อ่าใช่ใช่ครับผสมสี
โอเคขอบคุณครับ